วันนี้เขาจะโชว์นะฮะเสกดีเจต้นหอมออกจากวงการ ให้หายไปจากวงการ
นุ้ย
ฮะ
เพิ่งกลับมาจากหลังโควิดนี่งานแรก
อ๋อ โชว์ไพ่ดีกว่า
โชว์อ่ะ
เอาเชิญ
ปรบมือให้หน่อยคุณแว่นและคุณออย
เชิญทุกคนฮะ
ครับผม
โอเคครับ อันนี้เป็นมายากลไพ่แบบระยะใกล้นะครับ อันนี้เป็นไพ่ปกตินะครับ
ฮะ
มีใครกรีดไพ่ได้บ้างไหมครับ
กรีดมีมีดไหมครับ
ไม่ใช่
คนละอันกัน
ถึงว่าเอาแบบสองอันมากรีดรวมกันนี้
อ่ะทำหน่อย
เดี๋ยวจะพอลองทำนะครับ
ทำนี้
พิมพ์
ใครทำได้
ขีดแบบปกติ
เราก็ทำเป็นก็ทำเป็นทำไม่เป็นซะอีก
เราก็ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โห
มีไลน์ไหมมีไลน์ไหม
ดูใน Google
อ๋อ
เจอเซียนเขาแล้ว
แล้วไงต่อ
เราเหมาะกับไปบ้านพี่หอมเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเราแลกไลน์กันนะ
โอเคครับก็ไพ่ตัวนี้เละแน่นอนนะครับไม่มีการจัดเรียงไว้แน่นอนนะครับโอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวช่วยเลือกไพ่ผมหนึ่งใบได้ไหมครับ
อ่ะแพ้เรียก
ไปไหนก็ได้ครับ
นี่ค่ะ
โอเคให้เซ็นนะครับให้เซ็นเลย
เซ็นข้างเนี่ยค่ะ
หงายเลยครับ
หงายเลยหงายเลยแล้วเซ็นเซ็นลายเซ็นเขียนสำเนาถูกต้องด้วย
ไม่ต้องไม่ใช่
โอเคนะครับ
ค่ะ
ไพ่เบอร์2โพแดงนะครับที่มีลายเซ็นอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ใช่
โอเคนะครับผมจะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับข้างในดันเข้าไปอีกทีหนึ่งอยู่ข้างในแน่นอนนะครับโอเคตัดอีกนิดนึงนะครับ
โอ้โหโอ้โห
เป็นการตัดที่โหดมาก
แป๊บนึงนะฮะหยุดก่อนเหมือนกระเป๋าตังค์หาย
คุณ
พี่เอาดีๆนะมือไวมากเลยนะ
ไม่ใช่นี่เช็คที่เมียเขาแล้วไงต่อ
โอเคนะครับเดี๋ยวผมให้ดูไพ่ข้างบนก่อนครับว่าใช่เบอร์นี้ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้างล่างครับข้างล่าง
ไม่ใช่
โอเคเดี๋ยวขอยืมมือหน่อยได้ไหมครับเบอร์3อ๋อเมื่อกี้เซ็นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ขออีกคนนึงนะอีกคนนึงโอเคโทษนะครับ3ข้าวหลามตัดนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับฝากไว้ก่อนนะครับโอเคอีกมือนึงปิดไว้เลยครับโอเคนะครับปิดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเห็นไพ่เบอร์2นะครับที่เซ็นเมื่อกี้นะครับ
เห็นครับ
ช่วยนึกแล้วก็ทำให้ไพ่ใบนี้เป็นเบอร์2นะครับ
เบอร์8เบอร์8เบอร์8
เฮ้ยเขาให้คิดเป็นเบอร์2
เบอร์2เบอร์2
จะไปขัดเขาอีก
เรียบร้อยนะครับทุกคนคิดเรียบร้อยแล้วผมจะดีดนิ้วหนึ่งทีครับ
อ้าวลำ
มันจะกลายเป็นเลข2เลยครับ
อ๋อไม่ใช่จริงเหรอ
ไป
เปิดเลยครับเปิดเลยครับ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเราอะ
ไอ้นี่ดูตกใจแบบไม่จริงใจเลยอะจริงใจเขาเลยนี่
เรียกครูอะไรมาฮะพี่
อ้าวปรบมือให้หน่อย
สุดยอด
ขอบคุณค่ะคุณ
ไม่ธรรมดา
คือมายากลอะเราก็รู้แหละว่าเป็นเรื่องของแท็กติกแต่ความมือไวของเขาอะมันทำให้เราดูเพลินคุณคะติดต่องานได้ยังไง
จะให้ไปโชว์ต้องติดต่อยังไงฮะ
เบอร์โทรนะครับ 0818556864 ครับแล้วก็มีช่อง YouTube F1 Magic ครับผม
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวีเซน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 ทีวี